สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
ข้อ 16 จงหาค่าของ1ลบ2บวก3ลบ4บวก5ลบ6บวกไปเรื่อยๆจนถึงลบ2 2,554 ทั้งหมดหารด้วยลบ2บวก17คูณ2ลบ10หารด้วย2นะคะ เราก็ใช้วิธีการจัดกลุ่มนะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ1ลบ2บวก3ลบ4บวก5ลบ6บวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงลบ2,554ทั้งหมดหารด้วยลบ2บวก17คูณ2นะคะ ลบ10ส่วน2ก็จะได้เท่ากับ1ลบ2วงเล็บ1ลบ2บวกจัดกลุ่มนะคะ3ลบ4บวกไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็คือบวก2,553ลบ2,554นะคะ ทั้งหมดหารด้วยลบ2บวก34ลบ5นะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ1บวกลบ1บวกไปเรื่อยๆนะคะ บวกลบ1หารด้วยลบ2บวก34ลบ5ก็จะได้เท่ากับลบ1,277หารด้วยลบ2บวก29นะคะ เท่ากับ638เศษ1ส่วน2บวก29เท่ากับ667เศษ1ส่วน2ตอบข้อ 1